ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ ครับเมื่อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารนะครับเนาะ วันอังคารที่ 24 นะครับแอดจะมาลงแนวทาง ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับเลขชุด นะครับเลขชุดนะครับเนาะ เป็นเลขวิ่งนะครับ <coughs> ที่ยังพันธุ์ขัดเป็นตัวเด่นออกมานะครับ ครับก็คือความหมายก็คือชุดวินเนาะพี่น้อง FC ครับเป็นชุดวินของท่านอาจารย์นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ ครับมาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง FC ผลงานรอบเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ก็เอามาชมผลหวยลาวพัฒนาออกสะก่อนนะครับพี่น้อง FC ครับผลหวยลาวพัฒนานะครับงวดเมื่อคืนนะครับวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 นะครับลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ 819285 819285 นะครับเลขล่างออก 92 ครับนี่คือผลงานนะครับเนาะของท่านอาจารย์นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC ครับผลงานของเพิ่นนะครับ ครับที่ลงใน YouTube นะครับ เข้าตัวกลับนะครับพี่น้อง FC แต่ชุดฟันธงลงในกลุ่มนะครับเข้าตัวตรงนะครับพี่น้อง ครับเพราะว่าเพิ่น เน้นย้ำนะครับมือขึ้น นี่คือสาเหตุที่แอดยังไงพี่น้องเข้าเขาในกลุ่มนะครับเพราะว่า แอดบ่มีเวลาจะมาไลฟ์สดนะครับเพราะมันไกลเวลาแล้วเนาะครับเนาะ ทุ่มหนึ่งนะครับเมื่อคืนเพิ่นโทรมานะครับ โทรมาให้แอดเน้นนะครับก็คือ 1991 นะครับ 9009 เพิ่นให้เน้นเนาะครับเนาะนี่คือชุดฟันลงในกลุ่มนะครับ ก็คือตัวตรงนะครับออก92นะครับพี่น้องซี่เข้าตัวเก่านะครับเรียกมาให้เนาะครับเนาะนี่คือ ผลงานที่เพิ่นส่งมาให้ลงในกลุ่มนะครับเข้าตัวตรงนะครับพี่น้องซี่ แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นนะครับเพิ่นเน้นให้ก็คือ91ครับ ครับเน้นให้91นะครับให้แอดเน้นพี่น้องในกลุ่มนะครับเพราะว่า มันขยับนะครับพี่น้องซี่อาจารย์เวียงจันทน์เพิ่งจะว่างสายกับแอดนะครับเนาะ ครับขยับขึ้นมาอยู่นะครับ หลักหมื่นนะครับ1991ครับมาออก92สำพี่น้องซี่เข้าตัวตรงนะครับชุดฟันธงนะครับ ในกลุ่มนะครับเนาะ ปาดพี่น้องอยู่ซี่คนถือไหลนะครับนี่คืองวดที่5นะครับ5งวดซ้อนๆเนาะครับเนาะ ผลงานของท่านอาจารย์นะครับ5งวดซ้อนๆนะครับงวดนี้ที่มาอีกบ่นะครับตัวเลขรอบนี้เลขวินหน่อยคู่ครับพี่น้อง เขาสามารถจับกันเราก็ได้นะครับพี่น้องซี่ ครับเลขวินของเพิ่นนะครับก็เขา มี9นะครับมี2มี8นะครับ ครับมี9มี2มี8เอาตามต่อกันอีกครับพี่น้องซี่ ครับว่าเป็นการเสียเวลานะครับเนาะ นี่คือ ที่ให้แอดเอาลงใน YouTube เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เน้นให้คือเก่านะครับเพิ่นเน้นให้รอบที่แล้วเพิ่นบอกให้เน้น0กับ9ครับก็มี90 80 91แล้วก็29นะเขาตัวเน้นนะครับพี่น้องซี่ อันนี้เพิ่นเน้นให้นะครับ4คู่นะครับเนาะเข้าตัวเน้นเนาะครับเนาะ29ครับเลขวิ่งก็เข้า9เลขวิ่นเลขวิ่นเลขวิ่นเนาะครับเนาะ เอาวันพุธนะครับที่25นะครับพี่น้องซี่ รอคอยกันมาสายๆแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าแอดก็ ที่เป็นยังคือลงสายเนาะครับเนาะเพราะว่ารอตัวเลขแนวทางของเพิ่นคือกันนะครับ ครับนี่คืองวด ที่6นะครับพี่น้องซี่ถ้าเขาอีกงวดนี้ก็คือ6งวดซ้อนนะครับ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้6งวดซ้อนนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องอย่าลืมนะครับเข้ามาในกลุ่มนะครับเนาะบ่แม่นกลุ่มฟรีนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มมีค่าใช้จ่ายนะครับค่าคู่ค่าค่ายนะครับพี่น้องซี่ ครับก็ เดือนละ100บาทนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ ครับอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้อง FC นะครับท่านอาจารย์บอกว่าแชร์ได้เลยเนาะครับเนาะ ครับถ้าเฮาแชร์ไปก็เฮ็ดให้ กองสลากลาวนะครับสับสนได้คือกันนะครับพี่น้อง เป็นบางสันเนาะเดี๋ยวนี้มีโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงนะครับ ครับรอบนี้นะครับมีตัวเลขนะครับเลขวินนะครับเนาะ อันนี้เป็นเฉพาะเลขวินนะครับ เฉพาะชุดวินนะครับ เอาท่านอาจารย์บอกว่านะครับ สับขาหลอก ไว้ก่อนเนาะครับเนาะถ้าเฮาบ่สับขาหลอกไว้ รัฐบาลลาวนะครับเพิ่นจะได้สับสนนำแนวทางนำนะครับพี่น้องซี่เพิ่นวางสั่นนะครับ เอาเลขวินนะครับพี่น้องซี่ ปาดมาหน่อยตัวเถอะพี่น้อง เลขวินรอบนี้ บ่ถึง5ตัวครับพี่น้องซี่ ไม่ถึง5ตัวนะครับ เอาสิเขียนใส่ตัวใหญ่ๆนะครับให้พี่น้องเขาเลยนะครับเนาะ สำหรับเลขวินนะครับ อยากจะเขียนตัวใหญ่ๆเลย ครับให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอแบบ สำหรับ FC ท่านใดที่ผู้เฒ่าเนาะครับเนาะอายุหลายๆบ่เห็นนะครับ มี8นะครับพี่น้อง มี9มี5มี0นะครับ นี่คือเลขวินนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับล่อโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ครับโค้งสุดท้ายอาจารย์นะครับ เวียงจันทน์นะครับเพิ่นบอกว่านะครับ อย่าเผลอนะครับพี่น้องชี้เดี๋ยวจะลอยมานะครับเพิ่นจะส่งลอยมาให้ เวลาใดนั่นแอดก็ยังพันรู้คือกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับพี่น้องเข้าก็แคปหน้าจอนะครับ เอาเลขวินเนาะครับพี่น้องชี้ชุดวินนะครับ มี8มี9มี5มี0นะครับจับคู่กันเอานะครับจับคู่ล่องเบิ้งพี่น้องซี่ก็ได้ ครับแนวทางเด็ดๆดังๆนะครับแอดตามให้พี่น้องเข้าแล้วนะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเข้าสู่คู่สู่คนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ อย่าเพิ่ง สรุปอย่าเพิ่ง จับคู่นะครับจับคู่ได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งสรุปนะครับตัวเลขอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องซี่ ครับแนวทางของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ครับชุดสับขาหลอกนะครับเพิ่นวางสั่นเนาะครับเนาะแอบบ่เขียนลงนะครับ ครับเพิ่นว่าสุดสับขาหลอกนะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเอาท่านอาจารย์บอกว่าจะหาเงินให้พี่น้อง ชาวไทยเฮานะครับได้มีเงิน กินปีใหม่แท้แน่นอนนะครับเพิ่นบอกวางสั่นเนาะครับเนาะเอาให้สุขๆกันหมานกันสุขุสุขคน สวัสดีครับ